เต๋อสอนนายถึงวิธีแก้อสมการ ทรายช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้น เต๋อพูดว่า x บวกห้าเท่ากับสิบสอง นายคิดว่า x เท่ากับอะไร นายรีบตอบอย่างไม่ลังเล x เท่ากับเจ็ดครับ เต๋อชมหลานทันที เก่งมาก แต่ทำไมไม่ลองอธิบายให้ลุงฟังหน่อยล่ะ นายทำหน้าชื่น ก็ x เท่ากับสิบสองลบห้าได้เจ็ดครับ ทรายยกนิ้วโป้งให้ ดีมากเลยค่ะ เด็กฉลาดจริงๆ เต๋อยิ้มเขิน แล้วกล่าวว่า เห็นไหมล่ะ ป้าเก่งสอนเด็กรู้เรื่อง ทั้งสามหัวเราะอย่างมีความสุข ทรายหัวเราะเบาๆ ก่อนชวนเต๋อไปจิบกาแฟ หลังสอนเด็กเสร็จ ความสนิทก็แทรกซึม โปรดติดตามต่อใน อี พี สาม ค่ะ สวัสดีค่ะ